สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี Mary ทวยหามมาแล้วนะคะ สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีนะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ มา ตื่นแล้วพี่น้องค่ะ ตื่นแล้วจากเอ่อเมื่อวานนะคะ เมื่อคืนนี้ พานิรุยไปเอ่อเซอร์ไพรส์เมื่อคืนนี้พานิรุยไปเซอร์ไพรส์ เอ่อที่งานไลฟ์สดนะคะเมื่อคืนกลุ่มปิดบ่มีผู้ใดคิดว่าบ่มีผู้ใดฮู้ว่านิรุยจะไปเด้อเมื่อคืนนี้เด้อเมื่อคืนนี้บ่มีผู้ใดจะฮู้ว่านิรุยจะไปมีเมลี่คนเดียวที่รู้ว่านิรุยจะไป ไปเซอร์ไพรส์นะคะไปเซอร์ไพรส์แม่แพ้วไปเซอร์ไพรส์พี่พี่ เอฟ ซี ไปเซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ทุกคนในงานไม่มีใครรู้เลยนะคะ เดี๋ยวเมรี่จะพา ไปถามนิลุยว่า เป็นหยังคืออยากไปเซอร์ไพรส์ เป็นหยังคือได้ไปเซอร์ไพรส์ เนาะพี่น้องคะเมื่อคืนนั่งกันอยู่สองสาวนะคะ ที่แรกอีนี่ก็บ่ฮู้ว่านางจะไป เมลี่ก็บ่รู้ว่านิลุยจะไป มาเอ่อตอนที่ยามมื้อแลงนั่นเมลี่กับนิลุยไลฟ์สดเอ่อพาชมบ้านสวนแม่นบ่ นั่นล่ะ แล้วแล้วมันหากันมาอ่ามานั่งเบิ่งอัน เอ่อก็คุยกันไว้อยู่ดอกว่าจะเออไปบ่หรือบ่ไปจั่งซี้อีนี่ก็ถามจั่งซี้นะว่าไปเบิ่งเบิ่งบ่หรือจั่งซี้นางก็ว่าอ่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนจั่งซี้นะบัดก็เลยว่าเออ ไปซะไปเพิ่นว่าบัดก็เลยมานั่งเบิ่งเอ่อพากันนั่งเบิ่งไลฟ์สด อยู่ในเอ่อในโทรศัพท์ใน iPad ในเอ่อในคอม นั่งเบิ่งไลฟ์สดบัดนิลุยเพิ่นเห็นอั่น คอมเมนต์ขึ้นหลายหลายเห็นพี่น้องคิดฮอดเพิ่นเห็นพี่น้องถามหาโน่นนี่นั่นอิหยังซี้นะ บัดเพิ่นก็อยากไป เพิ่นอยากไป เพิ่นอยากไปเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเมลี่จะพาไปถามความรู้สึก ไปถามนิลุยเนาะพี่น้องไป เดี๋ยวจะพาเดินไปหานิลุย นิลุยอยู่ในออฟฟิศ มาพี่น้องค่ะ อีเฒ่า ก็สินอนคักแท้
สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดก็เมื่อคืนนี่คือลอยไปคักลอยไปแน่แท้
บ่ได้ลอยเดะล่ะ
บ่ได้ลอยบ่ ไปเซอร์ไพรส์อยู่บ่เมื่อคืนนี่
บ่ธรรมดา
ก็เซอร์อยู่มีผู้ใดฮู้เด้หนู ไปฮอดอันลงรถแล้วอันพากันอยู่กันเข้าไป
คันว่าเซอก็เซอ คันว่าบ่เซอก็บ่เซอ
ต้องเซอร์เด้เพราะว่าอยู่หั้นบ่มีผู้ใดรู้ ไม่มีใครรู้สักคนขึ้นฮอดพี่น้องมันบ่ก็เลยอยากไป อยากไปให้พี่น้องเห็นเห็นอันพากันนั่งเบิ่งอันไลฟ์สดเห็นคอมอ่าคอมเมนต์พี่น้อง เพิ่นก็ฟ้าวแต่งหน้าบะลึมบึ้มบั้มนะคะ แต่งแบบเต็มองค์ทรงเครื่องโลด แม่แพ้วก็ดีใจว่าซั่นติเมื่อคืนนี่ เพิ่นเด้อเพิ่นว่าอุ๊ยเว้าก็บ่ออกเพิ่นว่า ไม่คิดว่านิรุยจะไปเซอร์ไพรส์นะคะ เอาความรู้สึกให้เพิ่นเนี่ยดีใจเนาะได้ไปก็อิหยังคือเพิ่นว่าหยังก็ อ่า
ว่าความรู้สึกจั่งใด
บอกความรู้สึกเป็นหยังคืออยากไปเมื่อคืนนี่นะ
โอ๊ยก็เคยขึ้นเคยเล่นนี่ล่ะก็อยากไปเล่นน่ะไปขึ้นให้พี่น้องเห็นหน้า
อืม อืมเพิ่นจะบ่ได้คิดฮอดกันเนาะเพิ่นก็สิบ่ได้ถามทงถามถึงเด้อพี่น้องขาอืมยิ้มบุ้ยบุ้ยเด้อกลับมาจนว่าอั่นร้องเพลงสุดท้ายจบพู้นนะคะ
ไปสิคือแม่
หนู
ไปจนแจ้ง
จะมาแจ้งหยังล่ะหนู เศร้าเศร้า
ไปเฮ็ดหยัง
อิหยังก่อ
จะไปเฮ็ดหยังอยู่ไสจนแจ้ง
เป็นบ้าหลายหนูกลับไปอยู่กับตาตาไปอยู่เป็นเพื่อนตาตาเมื่อคืนนอนเป็นหมู่ตาตายามมื้อเช้าจะมา จะมาหาแกล้งกันบ่ได้เด้อน้อยอะไรพี่น้องขานางก็คิดฮอดคิดถึงนะนางก็อยากไปขึ้นพี่น้องขานี่แหละก็คือความรู้สึกของนิลุยชาแนลไปแบบลอยๆนิดนึงเพราะว่าจะไม่มีใครรู้เลยนะคะ ที่ไปนะคะไม่เพียวก็ยังบ่รู้นะคะนี่โมโหสูนนั่นแหละพี่น้องค่ะผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดในเมื่อคืนนี้มีใครเข้าไปไลฟ์สดบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยดีใจไหมที่เห็นนิรุยในไลฟ์สดเมื่อคืนค่ะเซอร์ไพรส์บอเซอร์ไพรส์บอที่เห็นนิรุยไลฟ์สดเมื่อเข้าไปในงานไลฟ์สดกลุ่มปิดเมื่อคืนนี้ไม่มีใครรู้ไม่มี เอฟ ซี ท่านไหนรู้ขนาดเมลี่ยังรู้ก่อนจะไปไม่นานนั่นเองเซอร์ไพรส์พี่น้องค่ะนางก็อยากไปเพราะว่าเห็นพี่น้องคอมเมนต์มาหลายให้กำลังใจหลายคนเคยขึ้นเนาะพี่น้องค่ะคนเคยขึ้นเคยเล่นแล้วตลกตลกนะนั่งเบิ่งใจมันก็สิห่มๆห่วยๆนางก็สิห่มๆห่วยๆอยากไปพี่น้องครับไปกะไปปุ๊บกะไปช่วงแบบว่าช่วงจะฮอดเวลาจะขึ้นแล้วกะก็กลับมามาพักผ่อนนะพี่น้องค่ะบ่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงสุขภาพของนิรุยนะคะไว้ใจได้นะคะไว้ใจเอ่อผู้ช่วยคนนี้ได้นะคะเพราะว่าเมรี่ก็จะช่วยพยุงช่วยโน่นนี่นั่นนะคะก็บ่ค่อยจะให้นางแบบว่าเดินเองหรือว่าแบบว่าให้ยืนนานก็จะให้นอนพักผ่อนเมรี่ก็จะให้นอนพักผ่อนก็จะให้กินหยอกกินยานะคะเอ่อจะมียาตอนเช้าโน่นนี่นั่นเมรี่ก็จะเป็นคนจัดหาให้ลุยเองเมรี่ดูแลเองนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะนางก็ดูแลสุขภาพอยู่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เป็นห่วงนะคะและกะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนิลุยนะคะแล้วก็เมลี่นะพี่น้องขามาบัดนี้สิพาเดินไปดูบรรยากาศช่วงแดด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 เบิ่งแต่ละแดดอันนี้อ่าอันนี้สระสระหลังบ้านบอกเลยว่าปลาดุกซีอุยนี่บ่ตัวทอแขนปลาดุกซีอุยตัวทอแขนพี่น้องขาใหญ่ ใหญ่ใหญ่อีหลีอีหลอนี่ล่ะใหญ่คักใหญ่แน่โตใหญ่แฮงห้าวขึ้นบ่พี่น้องคะห้าวขึ้น บอกเลยว่าเต็มมาน้ำแหปลาดุก มาเด้อโควิดนี่ เข้ามาบ้านนิลุย มากินปลาดุกปลาอยู่หนองสระอียุยก็เลี้ยงไว้ถ่าย เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนางก็จะมีแบบว่านางอยากจัด meeting อ่าแฟนคลับนิลุยชาแนลอ่าแล้วก็สิเฮ็ดอ่าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะนางนางจะทำแบบเป็นเป็นบ้านเรือนไทยแบบว่าไว้นั่ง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 ซี้นะ นางอยากอ่าจัด meeting แฟนคลับนิลุยเอามาเล่นกอกเล่นเกม อยากให้พี่น้องมาสิได้หมอกได้ม่วนกัน พี่น้องขาอยากให้มาบ้านสวนนิลุยนะคะมาเจอนิลุยกับเมลี่บอกเลยว่าความฮาความสนุกนะคะบ่ต้องพูดถึงเลิศจะตายนะคะม่วนโลดคันมานี่ม่วน แต่ขนาดเมลี่กับอียุยอยู่สองคนยังม่วนแต่ถ้าพี่น้องมาแฮ่งสิบ่ม่วนหลายกว่าเก่าบ่เนาะอี้โมโหโลดพี่น้องค่ะแดดก็จะเป็นร้อนคักแดดยามกลางวันร้อนยามมื้อแลงมาอ้าวอ้าวอ้าวคือฝนสิตกนี่ยามมื้อแลงมาน่ะพี่น้องร้อนคักอ้าวแรงเดี๋ยวเมลี่ก็จะไปอาบน้ำเซอะดูกแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำแร่แช่น้ำนมเมลี่ไหลย้อยสดๆแล้ว ตื่นขึ้นมาบ่ทันได้อาบน้ำอยู่นะคะนั่นล่ะพี่น้องคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมลี่เทยหามาแล้วนะคะ ฝากติดตามช่องแฟนเพจ Facebook ของเมรี่เทยหามาแล้วด้วยนะเจ้าคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมลี่ด้วย และก็ที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณาของเมลี่นะคะนะคะก็จะถ่ายคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามเมลี่ถึงสองหมื่นแล้วนะคะ จะทำคลิปฉลองผู้ติดตามครบสองหมื่นอยู่นะคะ คอยดูว่า จะทำคลิปอะไร ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเมรี่เทยหามาแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ